สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่สวนสตรอเบอรี่ไซกาเองนะคะ อยู่ที่เมืองฮาจิมันไตจังหวัดอิวาเตะค่ะ พามาชิมสตรอเบอรี่บุฟเฟ่50นาทีนะคะ ผู้ใหญ่ 1,980 เยน เด็กระดับประถมขึ้นไปนะคะ 1,750 เยน เด็กอายุ 3 ขวบขึ้นไป 1,100 เยนนะคะ แล้วก็เด็กที่อายุต่ำกว่า 3 ขวบนะคะ กินฟรีจ้า ภายในร้านนะคะจะเป็นร้านขายดอกไม้นะจ๊ะ ไปชำระเงินกันก่อนนะจ๊ะ นี่ก็คือสตรอเบอรี่สามารถซื้อเป็นของฝากได้นะคะ ก็จะมีต้นแคคตัสเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ไปกันจ้า เดินเข้าเฮาส์สตรอเบอรี่กันเลยนะจ๊ะ ก่อนอื่นก็ตรวจวัดอุณหภูมิร่างกาย แล้วก็ใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ อันนี้จะเป็นสตรอเบอรี่สายพันธุ์ใหม่นะคะ สามารถตัดได้คนละหนึ่งลูกค่ะ รสชาติแล้วก็สีจะคล้ายๆกับลูกพีชค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามากินสตรอเบอรี่บุฟเฟ่ต์นะจ๊ะ
ว้าว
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 สตรอเบอรี่เฮาส์จ้า เยอะมากเลยเนี่ย อุปกรณ์ของเราก็มีกรรไกร แล้วก็มีแก้วกระดาษ
มาม่า
กินให้ดูหน่อย โออิชิเดสกะ โออิชิกะ
โออิชิ
โกจิโกจิ อากะกะ อากะ เอามือจับตรงนี้ อากะเนี่ย อ่ะ มาเตนะ แล้วก็ตัด ชุบ อ้ำเลย อ้ำเลย นี่นะจ๊ะ อันนี้ที่ตัดมาแล้ว ลูกใหญ่มาก หวานฉ่ำจ้า โอ้ ลูก อันนี้ลูกใหญ่มากเลย จางโกจิ เทะเทะโกจิ はいはい ชุบ โอ้ โอกี้กะ เนี่ย มิเต ใหญ่ใหญ่ใหญ่ ลูกใหญ่มาก อันนี้ก็ลูกใหญ่มาก อาจ๊ะ โอ้ นี่ก็ลูกใหญ่เลย หวานฉ่ำเลยเนาะ ฉ่ำมาก ข้างนอกประมาณ 1 องศาจ้ะ ข้างในนี่ประมาณ 17 องศาเนาะ ร้อนมาก ลูกเล็กแต่ก็หวานอยู่นะ 50 นาที 1,980 เยน ก็ประมาณ คิดเป๋นเงินไทยก็ประมาณ 500 กว่าบาทเจ้า เอาเหรอ เอ้า เต็มมือกั๋นไหนจังเลย โอเคกะ โอ้ <laughs> ใหญ่มาก ฝ่ามือเลย มาเร็ว ประมาณ 3 นิ้ว อันนี้ใหญ่มาก
อันนี้
อันนี้ 3 นิ้วจ้ะ 3 นิ้วพอ
อันนี้ อันนี้
เดี๋ยวพาไปดูรอบๆ เป๋นเครื่องทำคุมอุณหภูมิในเฮาส์เนาะ กินยังไม่ทั่วเฮาส์เลยเนาะ นี่จ้า สดๆ จากต้น แล้วก็เนี่ยกิ๋นฟรีเจ้า คาโอริโนะ อันนี้จื้อสายพันธุ์เนาะ ซากะโฮโนกะ ให้ อันนี้เป๋นถังขยะเนาะ ก็จะหื้อแยกแก้วกระดาษ แล้วก็อันนี้จะเป๋นหัวขั้วมันเนาะ ทิ้ง เจ้าของสวนบอกว่า เชิญกิ๋นนักๆ เลย ถ้ามันขาวตรงหัวแล้วก็แดงแบบนี้เขายังบ่หื้อตัดนะ เขาจะหื้อตัดแดง ลูกแดงทั้งลูกเนาะ ขาวครึ่งนึ่ง แดงครึ่งนึ่ง เขายังบ่หื้อตัด มันบ่อร่อยเจ้า แบบนี้ยังตัดบ่ได้เนาะ ใหญ่มากแม่ เอฟไหมจ๊ะ เอฟไหมจ๊ะ <laughs> CF ได้นะ <laughs> ให้ดูจ้า สามลูก ว้า すごいนะ สามลูกเต็มฝ่ามือเลยค่ะ เอ๊ะจ้า <laughs> いちごบุฟเฟ่ต์จ้ะ จุ๊บ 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 โอเค เอ๊ะ อ้ำเหรอ อ้ำ ลูกใหญ่ๆ จ้ะ ลูกใหญ่ๆ อ๋อ หวานฉ่ำ อ่ะ ดูสิ โอ้ย เจ้าก่อน อ้ำก่อน เอา อ้ำ โอชินะ เน่ เน่ คำป้าย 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 ปิ้ง ลูกใหญ่มาก วันนี้ก็พาลุยสวนสตรอเบอรี่จุใจมากเลยนะคะ
บ๊ายบาย 待って
พบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ
おかえちゃんบ๊ายบาย บ๊ายบาย
จะพาไปเที่ยวที่ไหนไปทำอะไรฝากติดตามกดไลค์
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
กดแชร์
บ๊ายบาย
กด Subscribe ช่อง Pinta in Japan ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ